วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอายุทางธรณีวิทยานะคะ Geologic Age นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะ อายุทางธรณีวิทยาเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นอายุเปรียบเทียบกับอายุสัมบูรณ์นะคะ ส่วนเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ที่จะบอกอายุได้เอ่ออันนี้ขอเป็นไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะจะได้เน้นไปที่ การเปรียบเทียบกันระหว่างอายุเปรียบเทียบกับอายุสัมบูรณ์โดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน อายุทางธรณีวิทยานะคะก็คืออะไร ก็จะเอ่อเป็นสิ่งที่บ่งบอกบ่งบอกถึงช่วงเวลาว่าช่วงเวลาของเหตุการณ์ต่างๆเอ่อเป็นช่วงเวลาไหนผ่านมาแล้วกี่ปี กี่พันปี กี่ล้านปีนะคะ แล้วก็ลักษณะทางธรณีวิทยาเนี่ยพื้นแผ่นดินเนี่ยลักษณะมันเกิดอะไรขึ้นช่วงไหนอะไรยังไง ลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีรอยแตกรอยแยกรอยเลื่อน ช่วงไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือซากดึกดำบรรพ์ ที่ปรากฏอยู่นะคะก็ ก็มีซากดึกดำบรรพ์อะไรที่ปรากฏบ้าง นี่คือ สิ่งที่อายุทางธรณีวิทยาบ่งบอกได้นะคะ ต่อไป เราจะศึกษาอายุทางธรณีวิทยาได้จากอะไร ก็ได้จากลำดับชั้นหิน ได้จากโครงสร้างทางธรณีวิทยา ได้จากซากดึกดำบรรพ์ นะคะ การหานะคะ การหาอายุทางธรณีวิทยาเราจะหาได้สองแบบ หนึ่งก็คืออายุเปรียบเทียบ อายุเปรียบเทียบ อันนี้เน้นชื่อนะคะ ตามหนังสือเรียนสสวท ของม สี่ เลยนะคะ ก็คือ ใช้คำว่าอายุเปรียบเทียบเพื่อที่จะได้เห็นภาพง่ายนะคะ หรือบางเว็บไซต์บางหนังสืออาจจะใช้คำว่าอายุเทียบสัมพันธ์ก็ได้ อายุเทียบสัมพันธ์ก็คืออายุเปรียบเทียบนี่แหละนะคะ ภาษาอังกฤษคือ relative age ต่อไป อีกหนึ่งอายุที่สามารถหาอายุทางธรณีวิทยาได้ก็คือเอ่อการหาด้วยอายุสัมบูรณ์ absolute age อายุเปรียบเทียบนะคะ อายุเปรียบเทียบเป็นการบอกอายุหินเหตุการณ์ธรณีวิทยาหรือซากดึกดำบรรพ์โดย โดยเราจะมีการเอาพวกอายุหินเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยไปเทียบไปเทียบว่าเฮ้ยเกิดก่อนหรือเกิดหลังอันไหนเก่ากว่าอันไหนใหม่กว่าอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นอายุเปรียบเทียบจะไม่บอกเป็นตัวเลขแต่จะบอกว่าอันไหนเกิดก่อนเกิดหลัง อย่างเช่นภาพตัวอย่างนะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตตัวเนี้ยอันเนี้ยชื่อแอมโมนอยด์นะคะแอมโมนอยด์เป็นลักษณะของหอยนะคะที่ หน้าตาเขาจะคล้ายๆปลาหมึกหน่อยจะมีหนวดนะคะสูญพันธุ์ไปแล้วอพอเทียบกับ เทียบกับเอ่อเอาเป็น ไดโนเสาร์แล้วกันนะคะไดโนเสาร์เป็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์กับแอมโมนอยด์เทียบกันเนี่ยรู้ไหมว่าต่างกันกี่ปีรู้ไหมว่าเอ่ออายุมันอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะก็จากการศึกษาของนักธรณีวิทยาน่ะก็คือเขาทราบแล้วแหละแต่ถ้าเราจะใช้วิธีการบอกอายุโดยอายุเปรียบเทียบเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าเฮ้ย แอมโมนอยด์เนี่ยอยู่ฝังลึกกว่าส่วนไดโนเสาร์เนี่ยอยู่อยู่ค่อนข้าง จะเหนืออยู่ด้านบนมากกว่าก็แสดงว่า แอมโมนอยด์มีอายุเก่ากว่า เก่ากว่าไดโนเสาร์นี่ก็คือการเปรียบเทียบนะคะอายุเปรียบเทียบจะไม่บอกมาเป็นตัวเลขที่แน่ชัดนะคะจะบอกแค่ว่าอันไหนเกิดก่อนเกิดหลังอย่างอันนี้นะคะ หินที่มีสีเข้มอ่าให้เป็นหินชนิด A ส่วนอันนี้สีอ่อนกว่าชนิด B ส่วนอันอ่อนอันนี้คือชนิด C ถามว่าอันไหนอันไหนเก่ากว่าอันไหนเกิดก่อนเกิดหลังก็ต้องเป็นไง C ก็จะเก่าที่สุด นะคะเก่าสุดนะคะส่วน A ก็จะอ่อนที่สุด ใช่ไหมพอทับถมอยู่ด้านบนส่วน B ก็จะเอ่อค่อนข้างค่อนข้างอ่อนขึ้นมานะคะก็อยู่กลางๆนะคะอายุนี่ก็เป็นการบอกอายุเปรียบเทียบก็จะบอกได้ประมาณนี้ไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขนะคะส่วน อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างในหนังสือเรียนเลยนะคะนี่ก็เป็นการหาอายุเปรียบเทียบของหินชนิดต่างๆนะคะจะเห็นได้ว่ารูปภาพรูปภาพนะคะมีหินชนิดต่างๆเนาะเขาก็แทนตามสัญลักษณ์นี่ใช่ไหมหินปูนนะคะเอ่อสีเข้มหน่อยก็คือหินดินดานอันนี้เป็นอะไรหินทรายแป้งอันนี้หินทรายนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะหินอัคนีแทรกซ้อนอ่ะเป็น ลำดับชั้นหินมาอย่างนี้ปุ๊บ ดูยังไงว่าอันไหนแก่ที่สุดเราจะมาเปรียบเทียบกันแก่ที่สุดก็จะต้องอยู่ด้านล่างสุด ด้านล่างสุดนะคะด้านล่างสุดภาพนี้ถ้าไม่มีจอจานเนี่ยเรียงง่ายมากมันก็จะเป็นงองูแก่ที่สุดคอควายถัดมาขอไข่แล้วก็กอไก่อ่อนที่สุดแต่คราวนี้พอมีจอจานซึ่งเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้การเรียงลำดับเนี่ย แตกต่างออกไปนะคะลองมาดูนะคะภาพนี้เรียงลำดับยังไงเราก็ต้องดูว่าจอจานเนี่ยแทรกตัดผ่านชั้นไหนบ้างถ้าแทรกตัดผ่านชั้นงองูคอควายขอไข่ก็แสดงว่ามันจะต้องใหม่กว่างองูคอควายขอไข่ นะคะแต่มันไปถึงกอไก่ไหม ดูรอยต่อมันไม่ถึงกอไก่กอไก่มีการปิดทับตัวจอจานแสดงว่า กอไก่จะต้องใหม่กว่านะคะอ่าอันนี้คือเปรียบเทียบอายุก็คืออันไหนเก่ากว่าใหม่กว่านะคะเฉลย ก็คืององูแก่ที่สุดคอควายขอไข่จอจานเนาะที่เป็นอัคนีแทรกซ้อนขึ้นมาแล้วก็กอไก่มาปิดทับนี่ก็คือเป็นอายุเปรียบเทียบอันไหนอ่อนกว่าอันไหนแก่กว่าอะไรอย่างนี้ถ้าอยากเห็นโจทย์ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะให้ย้อนกลับไปดูคลิป เรื่องลำดับชั้นหินที่มีโจทย์เสริมเยอะแยะเต็มไปหมดได้นะคะ อ่าต่อมานะคะ อายุสัมบูรณ์อ่าอายุสัมบูรณ์เป็นยังไง อายุสัมบูรณ์นะคะ เป็นการบอกอายุของ ใช้หาอายุหิน อายุของแร่นะคะ แร่ แร่ก็เป็นองค์ประกอบที่อยู่ภายในหินเนาะนะคะ แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ก็ได้นะคะ ซึ่งอายุสมบูรณ์เนี่ย สามารถบอกเป็นจำนวนปีที่ค่อนข้างแน่นอนออกมาเป็นตัวเลข อย่างเช่นเอ่อไปไปพบหินก้อนเนี่ยนะคะ หินก้อนเนี่ยแล้วก็ทำการสำรวจตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีอายุ สองร้อยห้า ล้านปี แต่ว่ามันก็ก็คงไม่แน่นอนเป๊ะๆ เพราะว่ามันเป็นการย้อนไปศึกษาเกี่ยวกับอดีตเนาะเขาก็จะมีเครื่องหมายบวกลบไว้ อย่างเช่นบวกลบห้าก็คือว่าเอ่อ หินก้อนนี้อาจจะมีอายุอยู่ระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ ล้านปีประมาณนี้นี่นะคะ โดยการออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้เขาใช้อะไรในการหา เขาก็มีการหาจาก จากการคำนวณการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีหรือที่เรียกว่าครึ่งชีวิตนั่นเองนะคะ ที่เรียนในเคมีนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะพูดคร่าวๆพอ เพราะว่าเราเราเรียนในวิชาเคมีแล้วเนาะ ใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวไปดูจากวิชาเคมีแล้วกันเนาะ เพราะเรามีเวลาจำกัดนะคะเอ่อการคำนวณการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีก็คือธาตุเหล่านี้จะมีการแผ่รังสีออกมาจากตัวเอง เพราะตัวมันยังไม่เสถียรนะคะ เช่น คาร์บอน คาร์บอนเนี่ยมีเลขมวล สิบสอง นะ จริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราไป เอ่อแร่หรือหินบางชนิดมีคาร์บอน สิบสี่ แสดงว่าตัวคาร์บอนอาจจะต้องมีการสลายสลายเอ่อแผ่รังสีออกมาแผ่รังสีออกมานะคะเอ่อให้ตัวเองเสถียรนะคะเอ่อธาตุเหล่านี้จะอยู่ในหินใช่ไหมอย่างที่บอกนะคะ มีการแผ่ออกมาก็อย่างเช่นคาร์บอน สิบสี่ เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีปริมาณ ยี่สิบ กรัม ระยะเวลาผ่านไปครึ่งชีวิตของเขานะคะ เขาก็จะเหลือครึ่งหนึ่งคือก็คือ สิบ กรัม นี่ก็คือเขาเรียกว่าครึ่งชีวิต ระยะเวลาผ่านไปเขาก็เหลือครึ่งหนึ่งของเขาก็คือ ห้า กรัม ระยะเวลาผ่านไปนะคะ ครึ่งหนึ่งของ ห้า ก็คือเขาเหลือ สองจุดห้า กรัมนะคะ ซึ่งระยะเวลาการสลายตัวของคาร์บอน สิบสี่ ก็อยู่ที่ประมาณ อ่า ขอเป็นตัวเลขกลมๆ ห้าพันเจ็ดร้อย สามสิบ ปี นี่ก็เหมือนกันนะคะ จาก สิบ เหลือ ห้า ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี จาก ห้า ไปเหลือ สองจุดห้า ก็ใช้เวลา ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปี นี่ก็คือการสลายตัว สลายตัว สลายตัวของ เอ่อ ธาตุกัมมันตรังสีนะคะ เขาก็เลยดูศึกษาจากสิ่งเหล่านี้ แต่ธาตุกัมมันตรังสีไม่ได้มีแค่คาร์บอน นะมันก็มีธาตุอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูตารางหน้าถัดไป ที่เป็นตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะตารางสรุปมามีธาตุกัมมันตรังสีที่หลักๆใช้ในการหาอายุสัมบูรณ์ก็คือโพแทสเซียมสี่สิบรูบิเดียมแปดสิบเจ็ดนะคะยูเรเนียมสองร้อยสามสิบห้าแล้วก็คาร์บอนสิบสี่นะคะ นะครึ่งชีวิตของเขาเป็นยังไงอย่างที่บอกนะคะคาร์บอนนะคะก็ครึ่งชีวิตก็ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปีนี่นะคะนี่มาเป็นตัวเลขเป๊ะๆเลยโดยประมาณส่วนใหญ่ทุกเว็บไซต์ก็ก็น่าจะเป็นตัวเลขนี้นะคะเป็นตัวเลขนี้อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะคะนี่ครึ่งชีวิตของยูเรเนียมโอ้โห เยอะมากเลยเจ็ดร้อยสี่ล้านปีนะคะครึ่งชีวิตรูบิเดียมประมาณ สี่สิบแปด จุดแปด พันล้านปีนะคะมีคำว่าพันด้วยแล้วก็ครึ่งชีวิตของโพแทสเซียมก็คือ หนึ่งจุดสองห้า พันล้านปีนะคะอ่านะ อันนี้นานยาวนานมากเลยเนาะนะคะธาตุที่เหมาะแก่การหาแร่หรือหินที่เหมาะแก่การหาก็คือเราก็มาดูนะอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตน่ะ ซากสิ่งมีชีวิตมันก็เริ่มกำเนิดสิ่งมีชีวิตได้ไม่นานซากของมันก็จะ สมบูรณ์ก็คือใช้เวลาก็คงจะไม่นานมากนะคะซากสิ่งมีชีวิตก็เลยเหมาะสมในการใช้คาร์บอนสิบสี่หา เพราะว่าครึ่งชีวิตของคาร์บอนสิบสี่เนี่ยเอ่อค่อนข้างใช้เวลาใช้เวลาไม่นานนะในทางธรณีวิทยา ห้าพัน กว่าปีก็ถือว่าไม่นานนะคะแสดงว่าคาร์บอนสิบสี่เหมาะแก่การใช้หาอายุซากสิ่งมีชีวิตที่มีอายุน้อยกว่า เจ็ดหมื่น ปี น้อยกว่า เจ็ดหมื่น ปีนะคะ เอ่อต่อไปยูเรเนียมเนี่ยที่ที่บอกว่าครึ่งชีวิตใช้เวลานานมากก็เหมาะแก่การหา หา ฟอสซิลที่ ลักษณะของหินที่มีแร่เซอร์คอนเป็นองค์ประกอบไททาไนต์โมนาไซต์เป็นองค์ประกอบนะคะเอ่อ โดยที่แร่เหล่านี้นะคะก็มีอายุ ค่อนข้างมากแล้วเนาะสิบล้านปีถึง สี่จุดหก พันล้านปีก็คือกำเนิดโลกเลยนะคะก็ใช้ยูเรเนียมสองร้อยสามสิบห้าในการหาได้ถ้าไมก้าโพแทสเซียมเฟลสปานะคะ หาอายุด้วยรูบิเดียมแปดสิบเจ็ดก็ ไมก้าเฟลสปานั้นนะคะจะต้องมีอายุ สิบ ล้านปีถึง สี่จุดหก พันล้านปีนะคะส่วนไมก้าอีกอันนึงนะไมก้ามีสองไมก้าเลยนะแต่ถ้า หินที่มีไมก้าแล้วอายุอยู่ระหว่าง ห้าหมื่น ห้าหมื่น ถึง สี่จุดหก พันล้านปีก็เหมาะแก่การใช้โพแทสเซียมในการหาอายุมากกว่า นะคะมากกว่าเพราะว่าถ้ารูบิเดียมเนี่ยก็คือใช้หาอายุไมก้าที่มีอายุ สิบ ล้านปีถึง สี่จุดหก พันล้านปี นะยกตัวอย่างโจทย์อันนี้ขอเป็นโจทย์เสริมแล้วกันถ้าโจทย์มีการถามว่าเออหินชนิดหนึ่งนะคะมีองค์ประกอบเป็นแร่ไมก้านี่มีสองไมก้าเลยนะหินชนิดหนึ่งมีองค์ประกอบเป็นแร่ไมก้าแล้วก็มีอายุ แปดหมื่น ปี ควรใช้ธาตุใดในการตรวจสอบหาอายุก็ต้องตอบว่าโพแทสเซียมสี่สิบใช่ไหมเพราะว่า แปดหมื่น เนี่ยมันมันเป็นช่วงเวลาช่วงอายุเหมาะสมในการหาอายุนะคะเออถ้าเรามาหา สิบ ล้านถึง สี่จุดหก พันล้านปีก็ไม่ได้ หาด้วยรูบิเดียมไม่ได้ ดังเช่นตัวอย่างนะคะ หิน A มีองค์ประกอบเป็นแร่ไมก้าอุ้ยเหมือนกันเลยเนาะแร่ไมก้า ซึ่งมีธาตุโพแทสเซียม สี่สิบ และรูบิเดียม แปดสิบเจ็ด เป็นองค์ประกอบนะคะ เมื่อหาอายุหินพบว่าหินมีอายุน้อยกว่า สิบ ล้าน ถ้าเป็นรูบิเดียมเนี่ย สิบ ล้านถึง สี่จุดหก พันล้าน แต่ว่าโจทย์เนี่ยบอกว่าอายุน้อยกว่า สิบ ล้าน เราก็ควรจะใช้อะไรในการตรวจสอบ ก็ต้องเป็นโพแทสเซียม สี่สิบ จะเหมาะแก่การตรวจสอบมากกว่านั่นเองนะคะ อ่า จบแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณเอกสารอ้างอิงด้วยนะคะ ที่นำมาอ้างอิงนะคะ ก็ขอจบด้วยภาพนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาเป็นคลิปเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ให้เห็นชัดเจนว่าเอ้ยซากดึกดำบรรพ์คืออะไร แล้วก็มันจะมีซากดึกดึกดำบรรพ์บางชนิดที่สูญพันธุ์ไปแล้วอะเราจะรู้ช่วงอายุในการกำเนิดของเขา เราจะสามารถบอกได้เลยว่าอายุหินตรงนั้นน่ะ ถ้ามันมีซากเนี่ย อายุหินตรงนั้นน่ะมันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้เท่านี้ สวัสดีค่ะ